สวัสดีทุกท่านนะวันนี้กลับมาพบกับผม TonWazza นะครับผมวันนี้จะมาแนะนำวิธีการ ลง Real Name Fix นะครับของภาค FM 2024 นะครับผมทำยังไงกันบ้างไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับมาที่เว็บ FM Scout กันก่อนนะครับผม หลังจากนั้นนะครับคลิกที่ Real Name Fix License Fix ตรงนี้นะครับนี่นะครับเขียนว่า Real Name Fix หรือว่ากด Add on ตรงนี้ก็ได้นะครับ Real Name Fix นะครับ คลิกเข้าไปครับผม จะเห็นว่าเขาบอกว่าเป็น Football Manager 2024 Real Name License Fix นะครับผม อันนี้เราก็ ทำการกด Download ได้เลย ก็รอสักครู่หนึ่งเขาบอกประมาณ 5 วินะครับ เมื่อ Download เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เซฟแล้วเลือกที่อยู่เซฟได้เลยนะครับ ของผมเอาไว้ที่ Download ก่อนแล้วกันนะครับผม หลังจากโหลดมาเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการแตกไฟล์ได้เลยนะครับ ใครมีโปรแกรมแตกไฟล์แบบไหนก็แยกออกมาได้เลยนะครับผม ภายในไฟล์นะครับ เราจะเห็นว่ามีตัว FM 24 Fix by FM Scout กับ FM 24 Club Name by FM Scout นะครับ 2 ตัวนะครับผม หลังจากนั้นนะครับให้เราเปิด Steam ขึ้นมานะครับ แล้วคลิกขวาที่ FM 2024 นะครับหลังจากนั้นเลือกจัดการนะครับ และเลือกเปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง จะมีโฟลเดอร์เด้งขึ้นมานะครับ ก็คลิกไปที่ Data นะครับ แล้วก็ Database หลังจากนั้นคลิกเข้าไปที่ DB นะครับ นี่ครับเราก็จะเจอละว่ามีอะไรอยู่บ้างในนี้นะครับผมมี 2400 233 2300 2330 2340 ทำไมถึงมี 23 พวกนี้ด้วยทำไมถึงมีของ2023ด้วยก็เพราะว่า ตัวเกม เวอร์ชัน2024 เนี่ยสามารถที่จะเล่น Support เวอร์ชัน2023 ได้นะครับผมอันนี้ก็คือฟีเจอร์ใหม่นะครับ สามารถเอาตัวเซฟเก่าที่เล่นใน 2023 มาเล่นใน 2024 ได้นะครับผมอันนี้ฟีเจอร์ใหม่เลยนะครับอันนี้เราก็ปล่อยมันไป สมมติว่าใครจะเล่น 2024 นะก็คลิกเข้าไปที่ 2400 นะครับ จะเจอไฟล์เหล่านี้นะครับ ก็จะมี DBC EDT LNC พวกนี้นะครับผม ทีนี้นะครับให้เราทำการ แบ่งให้มันไปอยู่ทางด้าน คนละครึ่งแล้วกันนี่ เอาเมาส์ไปชี้ค้างไว้ที่ตัว เอาไว้ขยายโฟลเดอร์ก็เลือกเป็นอันนี้ นะครับ อีกอันนึงแล้วก็เลือกเป็นหน้าเว็บนะครับ เราก็เลือกเป็นหน้าเว็บเนาะ แล้วเราก็กลับมาที่ตัวนี้เนาะ ทีนี้เราก็กลับมาดูครับว่าเขาให้เราทำยังไงบ้างครับ ลงยังไงบ้างเนาะ ก็นี่ครับ 2400เราก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะถูกต้อง ทีนี้นี่นะครับคนที่ไม่ได้เล่น Steam เล่น Epic ก็ทำตามวิธีเดียวกันนะครับ ก็เข้าไปตามนี้ได้เลยเนาะคนที่เล่น Epic หรือว่าคนที่เล่น Steam บน Mac ก็ทำตามนี้นะครับ คนที่เล่น Epic Game บน Mac นะครับ ก็เล่นทำตามนี้เขามีให้หมดเลย ทั้ง Windows แล้วก็ทั้ง Mac นะครับ ก็ทำตามผมได้เลยนะ ก็ทำแบบเดียวกันแค่ วิธีเข้าไปที่โฟลเดอร์แต่ละอันเนี่ยมันจะแยกกันนั่นเองนะครับผมเขาบอกให้เปิดไปที่โฟลเดอร์ LNC นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่โฟลเดอร์ all นะครับเขาบอกให้ลบคำว่า fake กับ brick นี่อันเดิมนะครับ 2 อันเดิมเลยนะครับเขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยให้เปิดให้ก๊อปไฟล์นะก๊อปไฟล์ที่เราโหลดมาไปไว้ที่ตัวนี้ ทีนี้เราก็เปิดแท็บขึ้นมาใหม่ครับ แล้วก็เอาไฟล์ที่เราโหลดมาเนาะนี่จะมี 2 ไฟล์นี้อยู่นะครับ แล้วก็คัดมาได้เลยนะครับ หรือว่าจะ Copy มาก็ได้เนาะ Ctrl X มาก็เลยก็ได้ครับ หรือ Ctrl C ก็ได้ แล้วก็เอามาวางที่นี่นะครับผม แค่นี้เองนะครับ อันนี้เราก็เสร็จขั้นตอนที่ 6 อันนี้ละที่เขาบอกให้เราทำต่อไปเขาบอกให้เรากลับไปครับ กลับไปที่ 2400 เนาะแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ edt หลังจากนั้นก็ไป permanent นะครับเขาบอกให้เราลบไฟล์ที่ชื่อว่า fake นะครับผม fake นะครับ ลบทิ้งไปนะครับผม หลังจากนั้นก็กลับไปที่ 2400 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าให้เปิดโฟลเดอร์ชื่อ dbc permanent นะครับ แล้วก็ลบไฟล์ชื่อ Brazil Kit กับ forbidden นะครับ ตรงนี้ลบทิ้งไป แล้วก็เข้าไปที่ language ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลบ 2 ตัวนี้ทิ้งไป เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้เราเคลียร์เรียบร้อยละอ่ะแค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมที่เราต้องทำนั่นเองเนาะ ก็ใครยังงงๆก็ไปเปิดดูว่าขั้นตอนตรงเนี้ยเขาให้ทำยังไงบ้างเนาะ ก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับ อย่างที่ผมสอนนั่นเองนะครับผมอ่ะหลังจากเราแก้เรียบร้อยหมดละ แล้วก็เข้าเกมได้เลยครับผม เข้าเกมได้เลย หลังจากเข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็กด start a new game นะครับ แล้วก็ เลือกเลยเลยนะครับ สร้างขับมาได้เลยอ่ะสมมติเป็นแมนยูไปแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วเนาะ โอเค เมื่อเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็สร้างโปรไฟล์อะไรกันไปเนาะโอเคผมก็ ไม่ต้องทำอะไรมากเนาะเน็ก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 ไปก่อนเพราะผมไม่ได้เล่นเนาะ จะเข้ามาให้ดูนะครับว่า ตัวในส่วนของ ข้อมูลเนี่ยมันเปลี่ยนไปไหม โอเค ผมจะดูนะครับว่าเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับแมนยูก็ชื่อถูกต้องนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชื่อย่อเป็น M เป็นแมน UTD นะครับผมถ้ามันเป็นชื่อผิดมันจะเป็นแมน UFC สักอย่างนะ มันเป็นจะไม่ได้ชื่อแบบนี้นะครับผมแล้วก็เราไปดูสเปนลีกสเปนกันบ้าง สเปนก็จะเป็นลาลิก้าสเปน นี่นะครับลาลิก้าสเปนแอตเลติโกมาดริดเรอัลมาดริดโอเคชื่อถูกต้องหมดนะครับผมอันนี้ก็คือที่เราสามารถเช็คง่ายๆเนาะว่ามันถูกต้องหรือเปล่าอันนี้ก็ถูกต้องเรียบร้อยนะครับผมก็หายกังวลได้ว่าจะชื่อจะผิดนะครับผมก็ ขอให้สนุกกับ football manager 2024 กันนะครับผมวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ